สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel แล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้แม่ทิพย์พาเลาะสวนจ้า แม่ทิพย์สิพาเบิ่งว่าอยู่ในกรีนเฮ้าส์นี่แม่ทิพย์มีหยังแหน่เพราะว่า ข้างนอกยังบ่ทันไปเบิ่งจ้ะ เบิ่งตั้งแต่แค่สวนแรกอยู่ทางพุ้นจ้ะ สวนพวกกระเทียมจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้แม่ทิพย์สิพามาเบิ่งว่าในกรีนเฮ้าส์มีหยังแหน่ ในนี่ก็ สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่นี่ ตอนนี้เขาบ่มีลูกแล้วล่ะจ้ะ มีอยู่พักหนึ่งลูกนะจ้ะ บัดตอนนี้วายหมดแล้ว แล้วกำลังออกไหลจ้ะ ตอนแรกแม่ทิพย์ว่าจะตัดไหลเขาถิ่ม แม่ทิพย์บ่ตัดเลยจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์จะเอาไว้เอาพันธุ์เขา เอาไว้เอาแนวจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์ สิไปปลูก ไว้ข้างนอกอีกไหมจ้ะ อีกจักแปลงไว้ข้างนอกจ้ะ ขนดินมาไว้แล้วเรียบร้อย รอไหล สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่นี่จะแม่นหมดเลยได้อจ้ะ ผลแต่ผลมา ขึ้นไปนี่ ไปหั่น สตรอเบอรี่จ้ะ มานี่แหละก็เป็นพวก นี่จ้ะ ในท่อนี่แม่นหมดเลยจ้ะ สตรอเบอรี่ยาวไปฮอดพุ้นเลยจ้ะ พุ้นนะ เนี่ย ยาวไปเลยจ้ะ อีกอย่างหนึ่งน่ะ เพราะว่า ตอนนั้นนะจ้ะ เขาขึ้นเพลี้ยไหมจ้ะ ตอนแรกๆ ที่เขากำลังเป็นดอก กำลังเริ่มจะเป็นดอกไหมจ้ะ เขาขึ้นเพลี้ย แต่ตอนนี้เพลี้ยรู้สึกว่า จะซาแล้วจ้ะเพื่อนๆ ซาแล้ว แต่ว่าดอกเขามันวายมันหยังแล้วจ้ะ มันบ่นี่แล้ว จ้ะ บัดทีนี้กะ มาเบิ่งแนวต่อไปจ้ะ ผักสลัด ผักสลัดนี่แม่ทิพย์กะ สิปลูกใหม่แหละจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์เด็ดจังซี่จ้ะ เด็ดไปกินหมดแล้ว บัดทีนี้ เพราะว่าต้นเขาเริ่มสูงแล้วแม่จ้ะ แต่ว่าสิได้ปลูกใหม่ บัดทีนี้สิได้ลงใหม่จ้ะ ทั้งสองฝั่งเลยจ้ะเพื่อนๆ ฝั่งนั้นนำ คือผักสลัดจ้ะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้จ้ะเพื่อนๆ เป็นพริกจ้ะ เนี่ยเป็นพริกเผ็ดบ้าน พริกเผ็ดบ้านเฮาแหละจ้ะ เนี่ย กำลังขึ้น กำลังงามจ้ะ แต่ว่าหัง ต้องพยายามดูแลอยู่เรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าเพลี้ยหลาย ปีนี้เพลี้ยหลายจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ หมด กำลังออกดอกจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ กำลังออกดอก เขากำลังออกดอก เพลี้ยหลาย ต้องพยายามดูแล พยายามฉีดอยู่เรื่อยจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ คันเห็นก็ต้องฆ่าต้องหยังแม่จ้ะ เนี่ย ปล่อยบ่ได้เลยจ้ะ เพลี้ย ปีนี้เพลี้ยหลาย ข้างนอกคือกันจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย แม่นหมดเลย ไอ้พวกนี้ก็พริกคือกันจ้ะนี่พริกคือกันเนี่ยกำลังใหญ่ แต่ว่ามันเป็นพริกแบบพริกขี้หนูแล้วก็พริกไอ้ มีพริกขี้หนูแล้วก็พริกไอ้ชี้ฟ้าจ้ะเนี่ย สี่กระถางเนี่ยสี่ถุงเนี่ย แต่ว่าม้วนใหญ่แล้วนี่เป็นพริกไอ้พริกเผ็ดจ้ะ มาทีนี้ก็สิมาตัวนี้จ้ะ ต้นมะกรูดแม่ทิพย์กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ก็กำลังแตกออกหลายแล้วจ้ะ แตกกิ่งก้านสาขาออกหลายแล้วตัวนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆ ต้นมะกรูด3ต้นจ้ะเพื่อนๆบัดนี้ยาวมานี่ก็ เป็นตะไคร้เด้อจ้ะนี่ตะไคร้แม่ทิพย์กำลังขึ้นจ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะตะไคร้ อีกต้นนี่ มึงเนี่ยจ้ะ ต้นนี้เป็นผักชีลาวเด้อจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยเขาขึ้นพู้นนะแม่ทิพย์ไว้เอาพันธุ์เขาขึ้นนะจ้ะ เนี่ยจังสี่ก็เป็นไอ้ ผักสลัดจ้ะผักสลัดเขาแต่ว่าเขายีเขายาวแล้วนี่เขาจะออกดอกอยู่แล้ว แม่ทิพย์เด็ดไปแล้วเด้อจ้ะนี่เด็ดออกให้เขาแบบว่าให้แตกขึ้นใหม่ เนี่ยกำลังออกดอกคือเก่า ข้างล่างม้วนนั่นก็แม่นมีเด้อจ้ะไอ้ตะไคร้แม่ทิพย์ปลูกไว้จ้ะแม่นไปเลยผุนยาวไปหอบผุนเลยจ้ะตะไคร้ มันนี่ก็ ตัวนี้ก็เป็นใน ผักเกษตรจ้ะเพื่อนๆผักเกษตรแม่ทิพย์ปลูกนี่อีกต้นหนึ่ง กำลังแตกอยู่นี่3ต้นจ้ะ กำลังแตก ตัวนี้ก็เป็นผักสลัดจ้ะเพื่อนๆผักสลัด ไอ้ ผักสลัดแล้วก็ เป็นผักตัวนี้เป็นผักไอ้ ผักกาดฮ่องเต้แม่จ้ะนี่ หันมาทางนี้ก็เป็น พริกหวานจ้ะเพื่อนๆกำลังออกดอกคือกันนี่พริกหวาน ต้องพยายามดูแลอยู่ตลอดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เพลี้ย เผลอบ่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆนี่ พริกหวานกำลังออกดอก ข้างนอกเห็นบ่จ้ะข้างนอกบ่ขึ้นเด้อจ้ะข้างนอกอยู่คือเก่าอยู่ จักเพลี้ยแน่จัก อากาศ บ่สม่ำเสมอจ้ะ เนี่ยไอ้ สาวโรดเพิ่นบอกว่าไปเอาไอ้ซื้อ ดอกดาวเรืองมาปลูกว่าซั่นว่ามันเป็นเพลี้ยแม่ทิพย์ก็เลยไปซื้อมาปลูก นี่ก็ผักสลัดจ้ะเพื่อนๆผักสลัด ม้วนนี่แม่ทิพย์ก็เด็ดออกไปกินแล้วแต่ว่าก็เหลือขึ้นมาใหม่จ้ะ สิขึ้นมาใหม่จ้ะ สลัด ไอ้ตัวนี้แม่ทิพย์ก็ มึงนี่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นไอ้ หมากไอ้ผักซี่จ้ะแม่ทิพย์เก็บไว้เอาพันธุ์มันแม่ทิพย์เพิ่งจะถอนไปกระถางหนึ่ง แล้วกระถางหนึ่งแม่ทิพย์ก็ถอนตะกี้บัดนี้นี่มื้อเช้าแม่ทิพย์ถอนกระถางหนึ่งเหลืออีกสองกระถางจ้ะเก็บไว้เอาพันธุ์จ้ะ ต้นหอม ต้นนี้ก็เป็นพาสลีจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เก็บไว้นี่ก็คือพวกตังโอแหละจ้ะใบตังโอ หันมาทางนี้จ้ะ มันหมด ต้นนี้เป็นต้นมะเขือจ้ะเพื่อนๆต้นมะเขือแม่ทิพย์กำลังขึ้นงามเลยจ้ะเพื่อนๆ ต้องพยายามดูแลจ้ะ ยามแม่ทิพย์อยู่ถ้าแม่ทิพย์อยู่บ้านนะจ้ะ แม่ทิพย์ก็สิมาเปิดจังสิแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เปิดมึงว่า เขามีเพียมาอันนี้บอกก็มีอยู่จ้ะ มีมาอยู่เรื่อยๆเลยจ้ะก็ต้องพยายามมึง มาเปิดใบมึงแม่จ้ะเพื่อนๆว่ามีเพียบ่ จังสิเลยจ้ะ แม่ทิพย์ก็มาเปิดจังสิหา มันมีอยู่จ้ะ เนี่ยแม่นไปหมดเลยเด้อจ้ะนี่ แม่นไปหมดเลย ทั้งสองฝั่งแต่สิมีบะเขือสองสายพันธุ์จ้ะเพื่อนๆบะเขือบ้านเฮาเลยจ้ะ แบบเก็บไปเขาออกเพราะว่าเขาเริ่มขึ้นสูงแล้วแม่ทิพย์ก็ สิปลูกใหม่แม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลย เด็ดไปกินจังซี่แม่จ้ะหักไปเลย นี่ อันนี้แม่ทิพย์นี่ต้นพวนนี่ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะ ผักเกษตร ผักเกษตร สองต้นทั้งผู้รู้สึกว่าจะไข่แน่แต่ว่าสามต้นนี่รู้สึกยังบ่ทันอันนี้ปานใด มึงเนี่ยจ้ะ เนี่ยผักสลัดแม่ทิพย์ว่า แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่าจะเอาในมันจังไดเพราะว่าอีกจักหน่อยเด้อจ้ะนี่มันก็สิเป็นแบบนุ่นแม่จ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเก็บในจังใดนี่ เขาขึ้นใหญ่แล้ว บัดนี้มาต้นนี้ก็เป็น ผักชีลาวจ้ะเพื่อนๆนี่ผักชีลาวแม่ทิพย์ขึ้นอีกแล้วเห็นบ่แม่ทิพย์เพิ่งกล้าไปนะจ้ะเพื่อนๆนี่ ขึ้นอีกแล้วนี่ขึ้นยาวอีกเลย ใกล้สิได้เก็บอีกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่กล้ารอบสามเลยจ้ะผักชีลาวนี่ ผักชีจีนจ้ะเพื่อนๆผักชีป้อม ผักชีป้อมฝั่งท่านนั่นก็ขึ้นคือกันจ้ะเพื่อนๆ หันมาทางนี้ก็เป็นในนั่นจ้ะ อย่างน้อมากินนี่ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นใน นี่เพียลงกันเลยจะเห็นเพียอยู่นี่ หอมเปรย์จ้ะเพื่อนๆนี่หอมเปรย์ กำลังงามจ้ะหอมเปรย์งามนี่ออกดอกแล้วนี่ สิได้ตัดดอกเขาออกจ้ะถ้าบ่ตัดดอกออกนี่ อุ้ยเพียลงจ้ะเพื่อนๆ เผลอบ่ได้จ้ะเพียปีนี้เพียหลายจังซี้ นี่เห็นบ่จ้ะต้นไอ้ อันนั้นแม่ทิพย์ออกแล้วแตกแล้วจ้ะ ตะไคร้นี่แม่ทิพย์ปลูกหลายได้จ้ะปีนี้มึงเนี่ย ผุนแม่นไปหมดเลยจ้ะ ตะไคร้ ไอ้ข่านี่คือสิบ่ออกให้แม่ทิพย์ดอกแม่ทิพย์ว่า สิได้ปลูกใหม่เอาดินมาปลูกใหม่ ข่าจ้ะเพื่อนๆโอ้ออกแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่แม่ทิพย์เห็นแล้ว มาปลูกอันนั้นใส่นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ปลูกสัตว์ ผักสลัดแม่จะใส่ นี่ข่านอข่าแม่ทิพย์กำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆเนี่ยนอข่า กำลังขึ้น บัดต้นนี้ยังบ่ทันได้เห็นจ้ะเดี๋ยวสิเอาดินปลูกอีกอยู่จ้ะ เนี่ยต้นนี้ยังบ่ทันเห็น เพิ่งเห็นซอดแล้ว ซอดอันนึงจ้ะนอข่า บัดนี้ก็เลาะไปอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ มึงเนี่ยจ้าผักอีตู มึงเนี่ยนะ ผักอีตูแม่ทิพย์แม่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย กำลังสิออกดอกสิได้ตัดอีกเลยจ้ะ เพราะว่าเขาออกดอกบ่ได้ต้องตัดก่อน ยังบ่ทันได้อยากให้เขาออกดอกแม่จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย หลายคักหลายแน่จ้ะ งามคักงามแน่ผักอีตูจ้ะ จังเสียคุณนะ งามอีหลี นี่เสีย นี่กับผักชีป้อมจ้ะเพื่อนๆนี่ผักชีป้อมแม่ทิพย์กำลังขึ้นอีกรอบนึง หอมจ้ะ จับผักอีตูหอม เนี่ยผักชีป้อม กำลังขึ้น ตัวนี้ก็เป็นใน กะหล่ำแม่จ้ะกะหล่ำตัวนี้น่ะปีกายนี่ ปลูกแต่ปีกายแม่จ้ะเพื่อนๆบัดนี้หนู พอมันหล่ามามันก็บ่เป็นหัวเทียเนาะจ้ะเนาะ หนูก็มากัดกินยอดมัน แม่ทิพย์ก็เลยโยนเอาเขาออกจากกระถางแม่จ้ะ เอาเขาออกจากกระถางมาปีนี้ได้กินย้อนจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้กำลังออก กำลังสิห่อหัวจ้ะเพื่อนๆเวลาแม่ทิพย์สิกินแม่ทิพย์ก็มาเด็ด กินก้านไตมันแม่จ้ะ เนี่ยกำลังสิห่อหัวบัดที่นี่มื้อนี้ ต้นนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆต้นนี้ก็กำลังสิห่อรู้สึกว่าจะมีหนอน เดี๋ยวจะได้จัดการนี่เลยจ้ะ มันนี่ก็งอมาทางนี้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นนี้ก็เป็นผักแพรวจ้ะเนี่ยผักแพรวแม่ทิพย์ งามเลยจ้ะ ผักแพรว แล้วก็ ต้นนี้ก็เป็นใน สะระแหน่จ้ะสะระแหน่นี่บ่ได้ตัดจักเทื่อเห็นบ่เริ่มเป็นแบบกระแดงกระแดงแม่จ้ะเพราะว่าบ่ตัด มันต้องตัดอยู่เรื่อยๆแม่จ้ะแล้วแม่ทิพย์บ่ได้เก็บ แม่ทิพย์บ่ค่อยได้อยู่บ้านจังซี้ เพิ่งกลับมาเนี่ยก็เลยมาเลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆบัดนี้ก็ ต้นนี้ผักอีตู มาทางนี้จ้ะบัดที่นี่ ต่อจากผักอีตู่เนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็เป็นใน บ่หลายเด้อจ้ะกำลังขึ้น กำลังขึ้นคือกันจ้ะตัวนี้เป็นใน อิหยังล่ะ ผักไอ้กะเพราแม่จ้ะ ใบกะเพราผุนม้วนผุนเห็นบ่ กำลังขึ้นเลยเดี๋ยวได้เก็บได้เลยจ้ะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเก็บได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นใน อันนั้นจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ โหระพา เนี่ยตัวนี้เป็นโหระพาจ้ะ มันฮ้อนแห้งหลายอยู่ในนี่ ใบเขาจะไหม้จังสิเห็นว่าจ้ะนี่ใบเขาไหม้ จังว่าแม่ทิพย์ตัดออกแล้วแม่ทิพย์เปิดประตูทุกบานเลย มีประตู4บานอยู่นี่แม่ทิพย์เปิดทั้ง4บานเลยจ้ะเพื่อนๆโหระพานี่ ฮ้อนแห้งก็บ่ดีจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าใบไหม้ เนี่ย ใบเขาจะไหม้จังซี่จ้ะ เนี่ย คือใบเขาไหม้ เขาฮ้อนเกิน ก็เลยได้ เปิดประตูเมื่อสุบาน หันมาทางนี้จ้ะ นี่ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจ้ะ นี่ ตัวผุนน้ำจ้ะผุนตัวผุนกำลังงามจ้ะกำลังขึ้นงามเลยผักบุ้ง เนี่ยตัวนี้กำลังขึ้นงามจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้ยังบ่ได้ฟื้นปานใดจ้ะ แต่ว่ายอดเริ่มเขียวแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ฟื้นปานใดตัวนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆผักบุ้ง แต่ว่าตัวนี้ได้ฟื้นเลยจ้ะเนี่ยตัวนี้ฟื้นต้นใหญ่ละ ซี่กระถางจ้ะซี่กระถางนี่ คือผักบุ้ง ตัวนี้ก็เป็นใน มะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆนี่มะเขือเทศ แม่นหมดเลยจ้ะแม่ทิพย์บ่อยู่บ้าน บัดนี้แม่ทิพย์ให้ลูกชายมาหดสวนให้เนาะจ้ะเนาะ ให้ว่าไอ้ ความละเนระนาดหมดแม่จ้ะเพราะว่า มะเขือเทศมันบ่ได้ผูกต้นมันแม่จ้ะ บ่ได้ยึดต้นมันไว้ล่ะเวลาเขาโดนน้ำเขาโดนหยังไกวกันทั่วทีปทั่วแดนเลย จักหักจักหยังสารพัดจ้ะมะเขือเทศนี่ แม่ทิพย์มาเมื่อวานแม่ทิพย์ก็ได้มาผูกต้นเขาขึ้น ก็ยังบ่ได้ฟื้นปานใดจ้ะเพราะว่า หัวทิ่มหัวตำหมดแม่จ้ะ ลูกชายมาอันนี้ให้ นี่แหละจ้ะ ผักคลิปนี้สิยาวอยู่จ้ะผักในอยู่ในกรีนเฮาแม่ทิพย์ก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะ เนี่ยคลิปนี้ยาวเลยจ้ะ ผักในกรีนเฮา สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ก็ไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย